สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ 5 ประจำวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า ก็วันนี้ปรากฏว่าชลบุรี FC ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป 2-3 ครับ โดยที่วันนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากแฮตทริกของบิลโลซิมา ส่วนเจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากกฤษดากาแมน แล้วก็เกิกฤทธิ์ทวีการ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ชลบุรี FC ยังเป็นจ่าฝูงครับมี 8 คะแนนเหมือนเดิมฮะส่วนเชียงรายยูไนเต็ดก็ขยับมาอยู่ที่ 3 ของตารางมี 8 คะแนนเท่ากับชลบุรีเลย แต่ว่าประตูได้เสียชลบุรีดีกว่าครับเลยเป็นจ่าฝูงไป ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเดนิสบูเรโรที่ยิงไป 7 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันเสาร์ที่ 2 ตุลาฮะมี 4 คู่ การท่าเรือเปิดบ้านเจอเมืองทอง สมุทรปราการพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด ประจวบเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วก็หนองบัวจะเปิดบ้านพบทางโปลิศเทโร ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลามี BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอขอนแก่นยูไนเต็ด นครราชสีมาจะพบกับสุพรรณ แล้วก็ราชบุรีเปิดบ้านเจอแบงคอกยูไนเต็ด